พอมาคิดอีกที ฉันไม่ฆ่าพ่อแกดีกว่าฆ่านางเด็กนั้นมีประโยชน์กว่า ยืนซ่าอยู่ทำไมวะ ไปฆ่ามาได้ชิงกำไรมาช่วย
ให้หยุด ขอแค่พวกแกก้าวขาลงไปเท่านั้น ฉันเป่าหัวหนานคำแน่
ฆ่ามัน ฆ่ามันสิเว้ย
แกคงนึกว่าแกมีกำลังคนอยู่ฝ่ายเดียวสินะ ตอนนี้หนานคำเป็นเชลยของฝ่ายเราแล้ว กลับไปบอกเจ้าอาแสนเมือง ห้ามแตะต้องเจ้าพ่ออีกเด็ดขาด ไป
ไอ้โง่เฮ้ย ถ้าไอ้พวกแกไปจับมัน ดันถูกมันจับซะได้
แม่นละ มันง่าว มันบอกหูกันเลยค่ะ ว่าเฮาก็มีหมู่เฮาอยู่ทางฝั่งนี้เหมือนกัน แต่ถ้าเมื่อใดที่หมู่นั้นหู ว่าข้าอยู่ที่ไหน เจ้าก็บ่รอดเหมือนกันแสนเมือง
ดังปาก มันต้องอู้นะ บอกพวกเราทุกคน เพิ่มกำลังคุ้มกันที่นี่มากขึ้น อย่าให้ใครเข้ามาได้แม้แต่มดปลวก
ครับครับ
คุณสูรย์อยู่คนเดียวคง
เออ ผมโทรบอกพวกเราทางนู้นให้ยกกำลังไปช่วยท่านแล้วครับ
เออคุณสูรย์มีคนอยู่ฝั่งนู้นด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวนะ นี่แปลว่าเพื่อนผมมีคนแล้วก็มีบ้านที่ฝั่งนู้นเหรอครับ เห็นหน้านิ่งๆนี่เป็นเจ้าพ่อเหรอเนี่ย แกเป็นน้องสาวรู้ไหม
แล้วตอนนี้หนานคำถูกพวกเราคุมตัวไปแล้วครับ
ผมว่าเขาเป็นมนุษย์สีเทาแน่ๆ พฤติกรรมเขาน่าสงสัยมาก
ไม่ใช่แน่นอนครับ
แล้วทำไมเขามีกองกำลังอยู่ที่นั่นน่ะ ผมขอประกาศไว้ตรงนี้นะผมไม่ยอมให้ขวัญแก้วไปอยู่ในความดูแลของในศูนย์ที่ ใช้เงินจากเงินที่ฟอกมาจาก ยาเสพติดอะ
หยุดเรื่องเกินนายของฉันเดี๋ยวนี้นะคะ ทำไมอย่างนั้นได้ว่ายน้ำกลับไปแน่
โอ้โหกลัวไปหมดแล้วเจ้าแม่
ฉันไม่ใช่เจ้าแม่ ถอดคำพูดเดี๋ยวนี้
ถอนคำพูดเถอะครับที่ว่าเป็นความจริงคุณจะเจ็บตัวเปล่า
หนูขอโทษแทนคุณอินทร์ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
หนูขอร้องแล้วค่ะ
ก็ได้ ฉันถอนคำพูด ให้แก้วสบายใจเพราะแก้วโดนยิงมาหรอกนะ แต่ผมสงสัยว่า ไอ้เจ้าพ่อสูรย์ทำไมไม่แอ่นอกรักกระสุนแทนแก้วอะ
เขาทำค่ะแล้วเขาก็ให้หนูหนีออกมา
แล้วเขาเป็นบ้าเล่าแก้วมาทำไมอะ
เขาไม่ได้เป็นบ้าค่ะหนูที่ออกมาเอง
โอเคโอเคเลิกดูถูกนายผมสักทีเถอะครับ
หยุดทะเลาะกันสักทีแล้วพาแก้วไปรักษาตัว ไป
BUGABOOINTER